อ่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pi Snapshot นะครับประจำวันที่ เก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ววันนี้เรามาคุยกันเรื่องว่าจะเกิด
ครับผม
recession หรือจะ depression ไหมในปี สองพันยี่สิบห้า หรือนี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเกิด recession หรือเกิด depression ในประเทศสหรัฐอเมริกานะขอย้ำนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้มีผลกระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ อ่ะ เราไปเริ่มต้นกันเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใจแหมใจเย็นเย็นโอ้โห
อ่ะขึ้นมาสไลด์มา
ขอขอกดก่อน
รีบรีบรีบ
โอ้โห
Will there be a recession
แปลว่าอะไร
in สองพันยี่สิบห้าจะเกิด recession ในปีสองพันยี่สิบห้าคือปีนี้หรือไม่
จะเกิดหรือเปล่าในปี อันนี้อันนี้โลกหรือ โลกหรืออเมริกา
ถ้าอเมริกาเกิดเราก็ต้องเกิดหนีไม่พ้นและจีนเกิดเราก็ต้องเกิด
อ่า อ่า อันอันนี้ทำได้กี่โมง
ทำตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
โอ้โห
นะครับ เดี๋ยวดูสไลด์ได้เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมันจะเป็นข้อมูลที่ลึก
ค่อยๆน่าลึก
แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่อง recession ขอประกาศข่าวดีก่อน
ครับ อ่า โอ้โหพี่ พี่มันมัน moment มัน moment น่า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 รักใช่ไหม กู
ก่อนที่จะเข้าสู่ recession
กูกูกูไปไม่ถูกเลยเจอ
ผมขอประกาศข่าวดีก่อนนะครับพี่น้อง
เดินทางสงกรานต์
พี่น้อง เราจะมีเกียรติศักดิ์ศรี
มีใช้ไม่กิน
ไปพร้อมมีกินมีชัยไปพร้อมๆกันค่ะ ก็เทศกาลสงกรานต์นะครับ
อ่า
อ่าก็ตามท่านนะครับ
ครับ
สะดวกนะฮะ แล้วก็ประหยัดนะครับ
ปลอดภัยครับ
ก็ประหยัดเนี่ยสำคัญนะฮะประหยัดเนี่ยสำคัญนะครับ
ครับผม
แล้วก็ปลอดภัยนะฮะก็อันนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับอ่าไม่ค่อยโชว์หน้าโชว์ตานะครับ ตอนแผ่นดินไหวก็ไม่เห็นจะ
เอออยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ท่านไม่ขึ้นหน้ามาว่าผมเข้าไปช่วยแผ่นดินไหวท่านก็ไม่ช่วยนะครับ ก็เปิดใช้มอเตอร์เวย์ฟรีนะครับเจ็ดวัน สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาล
นี่เอาหาไม่ได้สไลด์เนี่ย
ไม่ได้เอาหาวจริง ก่อนที่จะไปฟังข่าวร้าย
อ๋อโอเคโอเค
Pi Snapshot ของเรายังอยู่ในภายใต้การเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ข้อดีของเราก็คือเราใช้ไฟเราใช้มอเตอร์เวย์ฟรีเจ็ดวัน โอ้แม่เจ้า ทุกรัฐบาลแม่งก็มีทุกรัฐบาลไม่รู้ทำไมต้องมาประกาศรัฐบาลชุดนี้อ่ะเรามาดูกันเข้าสู่เรื่องของเรา
เอาเชิญครับ
เรื่องแรกก่อนเลย two ten spread เดี๋ยวผมจะเจาะลึกนะครับที่ two ten spread เรื่องแรกก่อนเลยว่ามันคือสัญญาณของการเกิดวิกฤตในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ไม่ค่อยหลอกเราเท่าไหร่
ครับ
นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเท่าอายุผมก็คือ ห้าสิบห้า ปีไม่เคยมี false signal นี่คือปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ช่วงนี้คือปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ช่วงนี้คือปี สองพัน ช่วงนี้คือปี สองพันแปด ช่วงนี้คือโควิดปี สองพันยี่สิบ ทายถูกทุกครั้งว่าเมื่อใดก็ตามที่ two ten spread ติดลบ หรือที่เขาเรียกว่า inverted yield curve คือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีลบ สอง ปี ซึ่งปกติต้องเป็นบวก แต่ถ้ามันติดลบแล้วย้อนกลับมาเป็นบวก มันมักจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศสหรัฐอเมริกาเล็กใหญ่ต่างกันไม่เท่ากัน แต่ถามว่ากี่วัน นะครับ การเกิด inverted yield curve แล้วกลับมาเป็น yield curve ปกติก็คือจาก two ten spread ติดลบแล้วกลับมาเป็นบวก ใช้เวลากี่วันกว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอ่ะตรงตรงลูกศรสีแดงตรงนี้นะครับ กี่วันเดี๋ยวไปดูกันนะ แต่วันนี้ เคยเกิดครั้งแรกก็คือวันที่ สี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ที่กลับจากลบ
ครับ
มาเป็นบวก
อืม
รวมจนถึงวันนี้ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าทำ new high ในรอบ สาม ปี ทู เท็น spread ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสูงที่สุดในรอบ สาม ปีนะ กลับจากลบมาเป็นบวกแล้วทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด วัน
หมายถึงว่านับตั้งแต่วันนั้น
อ่านับตั้งแต่ตรงนี้ นับตั้งแต่เดือน
อ่า
เก้า ปีที่แล้ว
อ่า
อ่าจนถึงปัจจุบันนี้สองร้อยสิบเจ็ด
ครับผม
วัน เราไปดูกันว่าในอดีต
กี่วัน
ใช้เวลากี่วัน
ที่จะเกิดวิกฤตเหรอ
ใช่แผ่นต่อไป
โอ้โห โอ้โห
รอบนี้ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ใช้เวลา สองร้อยแปดสิบเจ็ด วัน
อ่า
ปี สองพัน ใช้เวลา แปดสิบสี่ วัน
อ่า
ปี สองพันแปด ใช้ สองร้อยแปดสิบ วัน ปี สองพันยี่สิบ ใช้เวลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัน
อืม
เราไปแล้ว สองร้อยสิบเจ็ด วัน ถามว่ากี่วัน ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันขึ้นมาอยู่ในระดับ
เอา เอาว่าเฉลี่ยประมาณสองร้อยนิดๆอ่า
สองร้อย กว่าวัน ซึ่งเรากี่วันเราไม่รู้แต่ที่แน่ๆ
อ่า
แต่ที่แน่ๆ สูงที่สุดที่เคยเห็น สองร้อยเก้าสิบวันก็คืออีก
แสดงว่า
สาม เดือนข้างหน้า
แสดงว่าไตรมาสสอง
ไตรมาสสอง
อ่า
ไตรมาสสาม เราจะเห็นดีไม่ดีเห็นไตรมาสหนึ่งนี้เลยซ้ำจี
อ่า
ดี พี ของเศรษฐกิจอเมริกาอาจจะเข้าสู่ติดลบอันนี้คือ
ไม่ไม่
inverted yield curve นะ
ไม่พี่คือไตรมาสหนึ่งอะมันติดลบแน่ๆเพราะว่า
ใช่
import มันเร่งและไตรมาสสองอีกรอบนึง
แล้วแล้วไตรมาสสองก็จะเจอเรื่องทรัมป์อีก
ถ้าถ้าหนึ่งกับสองรวมกันแล้วติดลบสองไตรมาสเนี่ย
อืม ก็ recession อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้
อันเนี้ยใช่แหละใช่แหละ
สองร้อยสิบเจ็ด วัน ในที่สุดสัญญาณนี้เรารอมาถึง สองร้อยสิบเจ็ด วัน
คุณกวีรอจนเหงือกแห้งเลย
พูดจนพูดทุกวันจนกูไม่พูดแล้ว
พูดจนคนบ่นน่ะเฮ้ยกวีพอเหอะ
เออ พอเหอะเออใช่
ไม่มันไม่มาแล้ว
แล้วผมก็พูดจนผมขาย NASDAQ ทิ้งไปหมดแล้วอะแล้ววันนี้เนี่ย
เออ
สองร้อยสิบเจ็ด วันละ ถามว่าในอดีตที่ผ่านมาเคยขึ้นไปถึง
อ่า
สองร้อยเก้าสิบ วัน อ่ะ เรามาดูกันว่า อันนี้เป็นสัญญาณหนึ่ง
อ่า
อ่า เรามาดูต่อไปว่า แล้วหรือนี่ หรือนี่จะเป็นต้นกำเนิดของวิกฤต
อันนี้
เศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น
อันนี้ไปไปว่าไปว่าให้เขาเหรอ
เอาไปวาดให้เขา อันนี้วาดเอง อันนี้ปี สองพันหนึ่ง อันนี้ปี สองพันแปด
ครับ
อันนี้ question mark
อ่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า
อ่าถ้าเกิด recession มันก็จะลงมา และ recession ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วหรือยังจริงๆแล้ว
อ่า
ในไตรมาสหนึ่งและในไตรมาสสองเรากำลังอยู่ใน recession อยู่ใช่ไหม มาดูกัน
อ่า
recession หรือไม่ recession ก็ไม่รู้แหละ แต่วันนี้ตลาดหุ้นของอเมริกามันมีความเสี่ยงในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือ Shiller พี อี ratio นะครับ
ครับ
เป็น พี อี ratio ที่เอาราคาหุ้นสหรัฐอเมริกา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะ หุ้น ห้าร้อย ตัว หารด้วยกำไรสุทธิต่อหุ้นย้อนหลัง สิบ ปี จะไม่ใช่ปีต่อปีนะนะ จะไม่ใช่ พี อี ปกติที่เขาใช้กัน เขาจะเรียกว่า Shiller พี อี ใช้กำไรสุทธิต่อหุ้น สิบ ปีย้อนหลังมาเราเอาราคามาหารนะ ปรากฏว่าวันนี้ก็ยังอยู่ในโซนบนหรือโซนที่มีความเสี่ยงว่าจะเกิดการปรับฐาน หรือจริงๆอยู่ในโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ถือแม้ว่าไม่เกิดเองจริงๆ ราคาหุ้นของประเทศสหรัฐอเมริกาก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างแพง แต่สิ่งที่จะทำให้เร่งจริงๆอ่ะเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอยู่แล้วจากไอตัว invert yield curve ที่เราคุยกันมาแต่ว่ามันใช้เวลานานมากและตอนที่เอางี้ไง ตอนที่เกิดวิกฤต subprime ก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีวิกฤต subprime ตอนที่เป็น invert yield curve แล้วกลับมาเป็น normal yield curve จาก two ten spread ติดลบแล้วมันเป็นบวกเราก็ไม่รู้ว่าจะมี subprime ตอน dot com เราก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นเนี่ยก่อนที่ dot com จะระเบิดหุ้น dot com วิ่งกระจุดกระจายปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เราก็ไม่รู้ว่าแบงก์อเมริกาจะล้มเป็นร้อยๆแบงก์ รอบโควิดเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าจะมีวิกฤตแต่รู้ว่ามันเปลี่ยนมาเป็นบวกมันก็มีมาโควิดเฉยเลยรอบนี้รอมาสองร้อยสิบเจ็ดวันใครจะไปรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ารู้มันก็ไม่ใช่
วิกฤตอ่า
วิกฤตเพราะเอิญเราไม่รู้แล้วไม่สิ่งที่เราไม่รู้คืออะไรไม่รู้ไอ้นี่ กัมพูชาอันดับหนึ่งเลยครับพี่ Trump ยู เอส Reciprocal Tariff Go Crazy
กัมพูชาอันดับหนึ่งเลยครับพี่
กัมพูชาอันดับหนึ่งเลยครับพี่โดนไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม สี่สิบหก ไทยเราอยู่ สามสิบหกอ่ะจีน สามสิบสี่ แต่จีนต้องบวกอีก ยี่สิบ ก่อนหน้านี้แล้ววันนี้บวกอีกห้าสิบเป็นร้อยสี่แล้วนะ
ตอนนี้เป็นร้อยแล้วตอนนี้เป็นร้อยสี่แล้ว
ไต้หวัน สามสิบสอง อินโดนีเซียแต่คนที่ได้รับการพิจารณาในการพิจารณาคนแรกคือญี่ปุ่นโดนแค่ยี่สิบสี่เกาหลีใต้โดนยี่สิบห้าแต่ข้างบนเนี่ย เขาไม่คุยกับเราอะ
แต่แต่เวียดนามตอนแรกบอกไปคุยก็โดนนะ
เออเวียดนามเขาบอกไม่พอเขาบอกว่าการลดภาษีไม่พอก็จะให้ซื้อพันธบัตรศูนย์
ไม่พอ
ไอ้ร้อยปีอ่ะ
คือประมาณว่าไปจ่ายหนี้ให้กูหน่อย
อ่ะ ไอ้นี่มัน go crazy go crazy เพราะอะไรเดี๋ยวให้ดูตัวเลขนี่คือภาษีที่แท้นี่คือภาษีที่ทำคิดว่าเขาเราเก็บ
อ่า
คือเราเก็บมาแล้วลดให้ครึ่งนึง
ไม่ไม่มันเอาไอ้เลขคำนวณแบบบ้าๆของมัน
มาอะไรเออช่างมันเถอะผมขี้เกียจไปหาสาเหตุซึ่งมันไม่ใช่แต่ว่าเขาเอาตัวเลขของที่เขาคำนวณแล้วบอกว่าลดให้ครึ่งนึง
อืม
โหขอบคุณมากขอบคุณมากทรัมป์แต่ตัวเลขจริงๆเนี่ยที่แต่ละประเทศ เก็บภาษีอเมริกา
เท่าไหร่ครับ
จากอันนี้จาก ดับเบิลยู ที โอ นะ
อ่าอ่า
ผมไม่ได้เอาตัวเลขมาจากแบบใครก็ไม่รู้นะ ดับเบิลยู ที โอ นะครับแต่ละประเทศเก็บเท่าไหร่อะดูในยุโรปก็อยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเก็บ import tariff จากอเมริกานะ
อ่า
ของไทยอยู่นี่ หกจุดสาม
นายกบอกเก้าประมาณเก้า
อ่า หกจุดสาม ไม่แต่นี่คือตัวเลข ดับเบิลยู ที โออ่ะเราก็ต้องดูว่าซอสที่มาของมาจากใครแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันแบงค์
อ่าอ่า กูไปเก็บ กูไปเก็บมึงอะไรเจ็ดสิบกว่า
เอางี้แล้วกันแค่ธนาคารประเทศไทยกับกระทรวงพาณิชย์แม่งตัวเลขยังไม่เท่ากันเลย
เดี๋ยว
ส่งออก
กูไปเก็บอะไรมึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
เออใช่ไม่รู้
กูไปเก็บอะไรมึงก่อน
กูไม่รู้เหมือนกัน Entertainment Complex เปล่าวะ มันรู้ Entertainment Complex เรียกภาษี Entertainment Complex หรือเปล่าเวียดนามเก็บแค่ห้า ญี่ปุ่นเก็บสองเนี่ยยังโดนเลยอ่ะเกาหลีใต้เยอะกว่าเราอ่ะแต่โดนเก็บภาษีน้อยกว่าเราอ่ะเขาเก็บแปดจุดสี่
อ่า
นะบราซิลเก็บ หกจุดเจ็ด นี่ชิลีเก็บหกเม็กซิโกเก็บ สามจุดเก้า แคนาดาเก็บ สามจุดสี่ คิดดูสิเขาเก็บกันแค่นี้แต่คุณมาเก็บเรา
สี่โอ้ย มันมัน
คือถ้าไม่บ้าก็แต่
มันมีอะไรซ่อนอยู่ไหม
อ่า
อ่ามัน
แผ่นต่อไป
อ่า โอ้โหสุดยอด
แผ่นต่อไปมันมีอะไรซ่อนอยู่เราตามไปดูเดี๋ยวข้อมูลจะลึกๆ
สุดยอด สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเอาเอายังหนึ่งสองสาม
กูระเบื่อมุก
เอาเลยเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก่อน
อ่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันทำให้ตอนนี้
อ่า
ข่าวร้ายคนเนี่ยตอนนี้เขาไปถามคนนะ ว่าเอ้ยตอนนี้คนเนี่ยได้ยินข่าวร้ายเขาเรียกว่า bad เขาเรียกว่า
เกี่ยวกับจากรัฐบาลบ้างปะ
bad news bad news people hear about government policy
ก็คือหมายถึงว่าข่าวร้ายจากรัฐบาลเหรอ
เขาจะสำรวจว่าเออข่าวร้ายจากรัฐบาลซึ่งเป็นการสำรวจจาก
อ่า
University of Michigan ไม่ใช่ Mickey Mouse นะ University of Michigan เขาบอกว่าปรากฏว่าวันนี้
เออ เออ
ข่าวร้ายที่มาจากรัฐบาลเนี่ยขึ้นมาสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อน
อ่า
เท่าที่เคยมีมาก่อน
โอ้ยนี่ตั้งแต่ตั้งปีเลยเนี่ย
เนี่ยตอนที่ขึ้นมาสูงขนาดนี้ยังเกิดวิกฤตซับไพรม์
นี่ตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดแปดเลยนะ
ใช่คือสูงมาก
โหทำมันเก่งนะ
สูงมาก ทำได้ แต่แต่ว่าสูงขึ้นมาในเลเวลนี้เนี่ยหรือเลเวลแค่เลเวลนี้เองอะยังเกิดวิกฤตเลยแล้วนี่เลเวลเนี้ยมันจะไม่เกิดวิกฤตหรอ แต่อะไรที่ทำให้ทรัมป์ทำแบบนี้ให้ดูรูปนี้ครับ
อะไรครับ ยู เอส Treasury Debt นี่อะ อ่า
ปีภายในปีภายในอีกสิบสองเดือนข้างหน้า
อ่า
สหรัฐอเมริกาต้องรีไฟแนนซ์หนี้สินตัวเองทั้งหมดหกล้านล้านเหรียญสหรัฐดูตัวเลขนี้ครับ
เอาแล้ว
ปี สองพันยี่สิบห้า ต้องรีไฟแนนซ์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของหนี้ทั้งหมด ปี สองพันยี่สิบหก ต้องรีไฟแนนซ์อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ทั้งหมด ภายในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าต้องรีไฟแนนซ์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ทั้งหมด
เราจะคำถามคือใครจะมารับอ่ะ
นั่นไงถ้าจีนไม่ซื้อแล้วไม่รีไฟแนนซ์นั่นคือที่มาว่าเขาจะต้องทำ
เออ เออ
Trump Trade เพื่ออะไร เพื่อให้เองรับตรงนี้ก่อน
อ่าคือคือประมาณว่าไอ้ภาษีเนี่ยจริงๆเนี่ยกูไม่ได้กูไม่ได้เก็บอะไรมึงขนาดนั้นน่ะกูเก็บมึงนิดเดียวแต่เนี่ยคืออยากจะเรียกเพื่อนไปคุย
อืม อ่าไปคุยเพื่ออะไร
มาคุยกับกูหน่อย
คุยเพื่ออะไร
เฮ้ยซื้อซื้อนี่กูหน่อยอ๋อ
นี่ แต่ปัญหาคือมึงจะขายร้อยปี คือจะรีไฟแนนซ์ก้อนยี่คือคือถ้าคุณเขาทำสำเร็จภายในสามปีที่เขาทำจนถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ดคือสิ้นสุดสมัยของเขาเนี่ย
อ่า
ทั้งหมดคือสิบสี่ สิบสองและอีกเก้า สิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบก็คือหนึ่งในสาม
อ่า
หนึ่งในสามของหนี้ทั้งหมดจะต้องหมดในสมัยท่าน
อืม
ประธานาธิบดีทรัมป์
แล้วเคลมได้ด้วยนะ
เขาก็บอกว่าถ้าทางนี้จัดการไม่ได้ทรัมป์ก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นทรัมป์เรียกนะงั้นขึ้นภาษีมึงมาคุยคุยเรื่องอะไรคุยเรื่องนี้
อ่า เออเห็นป่ะ เออคุยเรื่องนี้จริงๆ
แล้วก็ถึงได้ไม่มีพันธบัตรร้อยปีไง
ผมผมถึงผมผมถึงบอกว่าไอ้ที่ไปคุยคุยกันจะจะคุยเรื่องภาษีภาษีการค้าไม่เอาหรอกไม่เอาที่เวียดนามเสนอให้บอกไม่เอาเออ
ไม่เอาเขาไม่เอา ไม่เอาเขาจะเอาวันนี้ซื้อบอนด์
แล้วดอกมีมีดอกเบี้ยป่ะ
ก็หนึ่งในสามของบอนด์อีกในสมัยเขาต้องต้องโดนน่ะ
พี่บอก zero coupon เหรอ
เขาจะออก zero coupon
ก็คือไม่มีดอกเบี้ยเหรอ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้า คือห้าสิบบิตยี่สิบไป
save save เงินไปห้าสิบ billion
จะ save เงินดอกเบี้ยไปห้าสิบ billion ยู เอสดอลลาร์
โอ้โห
ห้าหมื่นล้านเหรียญสหรัฐ
เอาเอาง่ายๆคือมันจะหาเพื่อนไปจ่ายหนี้ให้มัน
ถูก
โอ้โห
เลยบังคับแล้วจีนไม่เอา
จีนไม่เอา
แล้วถ้าจีนเล่นแบบนี้แล้วจีนไม่ซื้อแล้วคนที่เป็นเจ้าหนี้ที่มากที่สุดคือจีนผมถึงบอกว่ารอบเนี้ย โป๊กเกอร์เนี่ย คุณเปิดไพ่มาคิดว่าเหนือกว่า
จีนบอกกูเหนือกว่า
แต่กูก็รู้ว่ามึงต้องการอะไรก็รู้เหมือนว่าหน้าไพ่มึงกูก็รู้
อ่า โอ้ย
หน้าไพ่มึงก็กูก็รู้จีนก็รู้หน้าไพ่มึงไม่ต้องมาขู่แล้ววันนี้เนี่ยไอ้เบสเซนอะไรที่ออกมาพูดเนี่ยคือ
อ่า สกอตเบเซน
คือที่ขู่เนี่ยคือถือกูคิดว่ากูถือไพ่เหนือกว่าแต่กูไม่รู้ว่าเขาถือไพ่อะไรแล้วเขาจะเล่นไพ่หน้าไหนกับมึง
อ่า อ่าอ่า
มึงจะหมอบก่อนหรือจีน จะหมอบก่อน อันนี้ไม่รู้แต่รู้ว่าตายทั้งคู่
อุ้ย อุ้ยพี่แต่พี่แต่แต่แต่อเมริกาทำแบบเนี้ยมันก็มันก็เสี่ยงกับตัวเองไหมถ้าเกิดว่าอ้าโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวดูต่อไป ดูต่อไป มึงมีอีกเยอะ
โอ้ย
วันนี้ข้อมูลแน่น อย่าเพิ่งไปไหนนะ
อ่ามึงไม่ได้นะ
ไม่ถึง สามพันไม่ถึงสามพัน
ไปเรียก
วันนี้
ไปเรียกเพื่อนมาฟัง
อืม อ่าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคราวนี้มาดูว่าทรัมป์ tariff เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้น และน่าจะต้องเกิดขึ้นคือตลาดแรงงานแน่นอน
อ่า
อ่า อันนี้คือตัวเลข
จอบอ่า
อ่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรซึ่งมันโอเคแหละ
นอกภาคเกษตรอ่านอกภาคเกษตร
มันก็ฟื้นตัวตอนหลังจากโควิดหลังจากนั้นก็เริ่มลดลงมา
ครับ
ถือว่าในวันนี้ยังอยู่ในระดับปกติ
ครับ
แต่สังเกตนะครับว่าก่อนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจตัวเลขนี้ต้องลง ซึ่งเดี๋ยวเราจะจับตาตัวเลขนี้ แต่การที่มีทรัมป์ trade อันนี้เกิดขึ้น
อืม
ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าในอนาคตตัวเลขของการจ้างงานจะลดลง
ครับ
และหลุดในระดับ หนึ่งแสน job หนึ่งแสน job ต่อเดือน ลงมาเรื่อยๆ นะฮะหนึ่งลงมาเรื่อยๆ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าโอกาสที่เราจะเห็นเศรษฐกิจ recession ของอเมริกามีไปได้จากตัวเลขนี้ และแล้วคราวนี้เราไปดูกันตัวเลขจ้างงานแล้วไปดูอะไรกันบ้างนะครับ อ่าทำไมการจ้างงานถึงมีความสำคัญกับตลาดหุ้น
อืม
ก็อยากจะให้ดูว่าตัวสีน้ำเงินตรงนี้ครับ เส้นบางๆเนี่ยคือเส้นตัวเลขการจ้างงาน
ครับ
เมื่อใดก็ตามที่ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยเราจะเห็น เอส แอนด์ พี ลงแรง อันนี้คือ ดอท คอม อันนี้คือ financial crisis ก็คือ subprime อันนี้คือโควิด
อืม
ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตคือการว่างงาน ซึ่งปกติเป็นเรื่องปกติที่อัตราการจ้างงานและหรืออัตราการว่างงานแย่ติดลบ ซึ่งวันนี้ก็ตีให้เห็นนะครับว่ามีโอกาสไหมที่อีตัวเลขนี้จะลงมา แล้วถ้าตัวเลขนี้ลงมา มันก็จะไปดึงให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงมา แล้วตลาดเขามองไปแล้วว่าลบมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แสดงเขามองว่าไอ้ตัวนี้จะลงมาคืออัตราการจ้างงาน
อ่า
และตัวที่เป็น indicator ในการจ้างงาน ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามันแม่น
อืม VIX Index อะ
ซึ่งผมถึงได้พูด VIX Index บ่อยไงช่วงนี้ นอกจาก two ten spread ที่ผมพูดบ่อยๆแล้วว่ามันคืออะไรทำไมต้องไปพูดถึงมันบ่อยๆ เพราะมันเป็นสัญญาณของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอันนี้คือ
ครับผม
two ten spread และก็ไม่น่าเชื่อพอผมไปดู VIX Index มันก็บอกถึงวิกฤตเศรษฐกิจในตัวเลขแรงงานซะด้วยสิ แปลกมาก ทำไมถึงบอกว่าตัวเลขที่ผมพูดมาตรงนี้ทำไมเรามองว่าอ้าวโอเค ทุกคนรู้ว่าทรัมป์ trade จะมีปัญหาเรื่องแรงงาน และแรงงานจะลดลง แล้วหุ้นอเมริกาจะลดลง
ครับ
แต่ VIX Index ที่ถึงระดับ หกสิบ จุดในอดีตที่ผ่านมาที่ผมวงกลมตรงนี้ครับ ที่ขึ้นมาถึงระดับมากกว่า ห้าสิบ ทุกครั้งอัตราการจ้างงานจะลดฮวบทุกครั้งสังเกตไหมครับ เส้นสีเขียวฮวบ ฮวบ ฮวบ พร้อมกับ VIX Index ทำเกิน ห้าสิบ ครับ
คือคือรูปนี้มันกำลังจะบอกว่าเวลา VIX ขึ้นไปสูงอ่ะไอตัวการจ้างงานก็ peak พอดีเลยนะพี่เออ
ใช่ มันเหมือนกับแบบมันเป็นดัชนีที่ชี้วัดความกลัวของคน และเป็นความกลัวของคนที่มีความรู้
อ่า ไม่พี่ถ้าถ้าเกิดว่าตลาดกลัวผู้ประกอบการก็กลัวด้วยผู้ประกอบการเออใช่ไหม
ก็กลัวแล้วก็ไม่กล้าลงทุนแล้ววันนี้ใครจะลงทุน ใครวันนี้ใครจะจ้างงานเพิ่มขึ้น
อ่า
เพราะฉะนั้น VIX Index มันแสดงให้เห็นถึงความกลัว และ VIX Index มันขึ้นมาถึงระดับ หกสิบ ห้าสิบ ตรงนี้ก็คือครั้งไหน .com
อ่า
subprime โควิด
อืม
และ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร crisis มักจะมาทีหลังว่าจะเรียกชื่ออะไร
ทำ crisis
จะเรียกว่า
ทำ crisis
trade crisis
อ่
อ่าทรัมป์ bad เอออย่าพูดต่อเลย <laughs> crisis มัน VIX Index ก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่มันบ่งบอกถึง job market ได้เฉยเลยว่าถ้า VIX Index สูง อัตราการจ้างงาน non farm payroll นอกภาคเกษตรก็จะลดลง
ครับผม
และเมื่อลดลงจะเกิดอะไรขึ้น
หุ้นตกไงครับอ่า
หุ้นก็ตกไงครับอ่า ต่อไปครับ วันนี้สิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนภาพแตกต่างกันคือเส้นสีแดงกับเส้นสีเทา
อ่า
เส้นสีแดงเนี่ยคือการลดลงของการจ้างงาน เมื่อกี้นี่ดูเหมือนไม่ลงนะ
อ่า
แต่ถ้าดูเป็น month on month ลงครับ
อันนี้คือ month on month change
month on month change นะครับ
โอเคโอเค
month on month แล้วได้ใช้ three month average
โทษโทษที อันนี้คือการจ้างงานนอกภาคเกษตรเป็น month on month
เป็น month on month แล้วใช้ moving average สามเดือนนะอ่าแต่อันเนี้ยเป็นตัวเลข
อ่าโอเค
pure ๆเลย
ครับ
ตัวเลข pure ๆเลยกี่กี่หมื่นตำแหน่งกี่แสนตำแหน่งก็ว่าไป
ครับ
แต่ถ้าเอาเป็น year เอา month on month ติดลบเนี่ยมันติดลบมานานแล้ว
อ่า
แต่ตัวเลขที่ยังไม่ติดลบคือตัวนี้ครับ
คืออะไรครับ
คือความมั่นใจในเรื่องของการจ้างงานในอนาคต
ก็เดี๋ยวก็ตกตาม
นั่นไง
เออ
นั่นไง ซึ่งวันนี้เนี่ยพอทรัมป์ trade มันขึ้นมาแล้วคุณไปถามเขาใหม่อ่ะ
เออ
แต่ถามเขาใหม่ว่าคุณมีความมั่นใจจะได้งานไหม มันไม่มี เพราะฉะนั้นมีโอกาสไหมว่าเส้นนี้ลง
อืม
และเมื่อใดก็ตามที่สองเส้นนี้ลงพร้อมกันจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครับ
โอ้ยนี่เดี๋ยวแสดงว่าวันนี้มีทั้ง two ten spread
two ten spread
มีทั้ง VIX
VIX Index และอันเนี้ย
อ่า
ดัชนีความเชื่อมั่นในการจ้างงาน ซึ่งวันนี้payroll มันลงมาแล้วแต่อยู่ในที่ออฟมิชิแกนที่ถามว่า
อ่า
หก เดือนข้างหน้าคุณมั่นใจไหมว่าจะจะได้งาน
โอ้ยเอา
วันนี้มันยังไม่ลง
อืม
แต่เมื่อใดก็ตามที่ สอง เส้นนี้ลงพร้อมกันสองเส้นนี้ดูนะครับสองเส้นนี้ลงพร้อมกันหนึ่งเก้าแปดศูนย์
เรียบร้อยนะ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สองพัน
อืม
สองพันแปดและ
อืม
สองพันยี่สิบ ซึ่งไปไป match กับ VIX Index และก็ไป match กับ Inverted Yield Curve
ทุกคือทุกมิติมาหมดเลย
และมันเกิดในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าทรัมป์มันจะเล่นแบบนี้
ตลาดหุ้นแพงด้วย
ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานนี้เนี่ยใครมีใครคิดใครจะไปคิดว่าจีนจะขึ้นมา ร้อยสี่เปอร์เซ็นต์จะขึ้นกับจีน
อืม
ร้อยสี่เปอร์เซ็นต์สีเจิ้นผิงวันนี้ตื่นมาตอนเช้า
ช็อกเลย
เดี๋ยวกูจะอัดมึงเนี่ยเนี่ยผมบอกเนี่ยรอเก้าโมงเช้าเนี่ยผมกำลังดูว่า
เออ เดี๋ยวขอดูข่าวก่อนนะ
สีเจิ้นผิงจะมีอะไรว่าเขาจะทำอะไรผมว่าเขาทำแน่นอน
ข่าว
เพราะฉะนั้นขอกลับมาดูอีกรอบหนึ่งครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดทั้งปวงนี้ สรุปเป็นภาพเดและคือภาพเดิมนั่นแหละที่ผมเอามา แต่ให้กลับมาดูอีกครั้ง see again how employment rate market how employment market important to stock market ว่าเชื่อหรือไม่ว่าอัตราการว่างงานจะเพิ่มขึ้น เชื่อหรือไม่ว่าทรัมป์ทำแบบนี้จะทำให้การจ้างงานในอเมริกาลดลง และมีหลายสัญญาณที่บ่งบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะ recession
ครับ
และการที่เริ่มต้นลงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เด็ก
มันไม่ใช่สถิติของการลดลงยามเกิด recession
ๆขอขายของหน่อย
เพราะเมื่อเกิด recession V Investment Academy เมื่อเกิด recession ครั้งนี้ ครั้งนี้ ครั้งนี้
อ่า
ตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี
อ่า
ลง สามสิบ
เอาเอาเอา
ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาขอขายของหน่อย
อะไร
มมมจริง ๆ มีตัวเลขให้ดูไง
อ๋อสี่เจ็ดสามศูนย์
เออ
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอของผมอะ
อ๋ออ่ะ
ก็จริงๆเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วเรื่องนี้นะครับว่าช่วงที่ตลาดหุ้นลดลงในแต่ละ recession น่ะมันมันเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้
อ่าเนี่ย ถ้าเกิด recession
อ่า
ถ้าเกิด recession หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ได้แค่ยี่สิบกับสองพันสี่สิบเก้า
อ่า
สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันยี่สิบ
สามสี่
สามสิบสี่ มันลงอยู่ประมาณ สามสิบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเพราะตอน
วันนี้ลงมาแค่ยี่สิบเพราะฉะนั้นมันจะลงได้อีกสิบถ้า
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่เจ็ดสามศูนย์ ของผมนั่นแหละ
ครับผม
สาม ยี่สิบอ่าสามสิบ สี่สิบ หรือห้าสิบนั่นคือตัวเลขที่ผมเอาหน้าใหญ่เลย
อ่าได้ได้
นั่นคือตัวเลขที่ผมมองไว้ว่าสำหรับตลาดหุ้นไทยและตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาในการที่คุณจะเอาเงินสด ที่ผมอุตส่าห์เก็บมา คือถ้าใครฟังกวีชูกิจเกษมมาตั้งแต่สองปีที่แล้วเนี่ยผมจะรู้แล้วเอาเอาปีที่แล้วก็พอก็ได้
อ่าปีแล้วเป็น
ผมจะบอกอย่างนี้ว่าผมเก็บเงินสดมันขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
ผมเริ่มขายหุ้นแล้วนะผมไปซื้อตราสารหนี้แล้วนะผมไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยแล้วนะแล้วผมเก็บเงินสดแล้วผมจะซื้อตอนต่ำกว่าพันสองไม้แรกผมทำงานแล้วนะแต่ผมยังเหลืออีกสองไม้นะไม้ที่สองผมจะซื้อต่ำกว่าพันนะไม้ที่สามผมจะซื้อต่ำกว่าแปดร้อยนะผมยังยืนยันตรงนั้นอยู่และตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาจะเป็นตลาดที่ผมจะกลับเข้าไปมอง อีกครั้งหนึ่งซื้อหุ้นรายตัวไม่ได้ซื้อ index นะครับวิกฤตคือโอกาสแต่วันนี้วิกฤตยังอยู่กับเราอีกอย่างน้อยหกถึงสิบสองเดือนเอาสั้นหน่อยเอาเอานี่เอาแม่นๆหน่อยเก้าถึงสิบสองเดือนจากนี้ ตลาดหุ้นยังอยู่ในช่วงขาลงและเวลาขาลงเฉลี่ยของการลงจะอยู่ประมาณเฉลี่ยบวกลบสิบสองเดือน วันนี้ลงไปแล้วสองเดือนเหลืออีกสิบเดือนในการปรับตัวลดลงซึ่งไปจะไปสิ้นสุดขาลงจริงๆคือปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
เป็นโอกาสที่แต่ว่าเราไม่รู้นะต้องบอกนิดนึงก่อนเราไม่รู้ว่ามันจะลงไปที่ต่ำสุดวันไหนเวลาไหน ช่วงเวลาไหนแต่เชื่อเถอะจากนี้ไปของการลงในตลาดหุ้นอเมริกา ถ้าลงไปอีกทั้งสิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เริ่มไหม
ผมเชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวไปดูพอร์ตวอร์เรน บัฟเฟต
แค่จะลดลง
จะเริ่มซื้อหุ้นคืนเดี๋ยวผมจะตามเรื่องนี้ให้นะครับผมจะตามเรื่องของกระแสเงินสดของวอร์เรน
อ่า
บัฟเฟตว่าเริ่มลดลงแล้วหรือยังเริ่มเอาเงินไปซื้อหุ้นหรือยังเพราะฉะนั้นผมมาเตือนครั้งนี้เพราะว่ามันแค่เริ่มต้นมันยังลงได้อีกเพราะฉะนั้นท่านรอได้ในการที่จะเข้าไปซื้อหุ้นแต่ถ้ามันลงมาลึกๆ
ครับ
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือ NASDAQ ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะลงมากกว่านะครับ NASDAQ เพราะมันเหวี่ยงกว่าเป็นโอกาสนะครับในการที่ท่านจะเริ่มเอาเงินสดไปซื้อหุ้นอเมริกาได้บ้างหรือแม้กระทั่งอีเวนต์ซื้อหุ้นไทยเนี่ยผมไม้แรกแล้วแต่อเมริกายังไม่ได้สักไม้เลยนะครับแต่หุ้นไทยเนี่ยผมได้ไม้แรกละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการกระจายความเสี่ยงการจัดพอร์ตการลงทุนถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้คิดก่อนว่าเราควรจะถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ในพอร์ตของเราไม่ใช่ว่าหุยตัดเต็มร้อยบางทีเรารับความเสี่ยงในการถือหุ้นได้เพียงแค่ยี่สิบ สามสิบหรือไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราทนความผันผวนของราคาสินทรัพย์ได้ไม่มากก็อย่าไปถือหุ้นเกินสัดส่วนตรงนั้น เราก็ถือสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ถ้าเราความเสี่ยงได้เยอะก็ถือหุ้นได้เยอะหรือว่าถ้าใครรับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็อาจจะเพิ่มการสัดส่วนในการถือหุ้นแต่อย่าไปพยายาม bet ว่ามันจะต้องกลับมา เร็วหรือช้า มันไม่มีใครรู้ครับ มันจะรู้แค่ว่าถูกหรือแพง แต่วันนี้สรุปก่อนตลาดหุ้นไทยไม่แพงนะครับ แต่ตลาดหุ้นอเมริกายังแพงอยู่ และตลาดหุ้นอเมริกาแพงอยู่ มันดึงเงิน มันทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาลง มันก็ทำให้หุ้นตลาดหุ้นทั่วโลกลง และทรัมป์เทรด คือจุด ที่ก่อกำเนิดวิกฤต เป็นภาพที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย เหมือนโควิด เหมือน subprime เหมือน ดอทคอม เป็นวิกฤตที่ไม่รู้มาก่อนเลย เพิ่งรู้ การเพิ่งรู้นั่นหมายถึงว่าวิกฤตเพิ่งเริ่ม ฝากเอาไว้สำหรับรายการของเรา Pi Daily Strategy ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อันนี้จบ Pi Snapshot ประจำวันที่ เก้า เมษายนครับ
สุดยอดมาก
มีอะไรอีกไหมครับ?